อาจเปิดตัว Huawei P40 Lite 5G เร็วๆนี้ มาพร้อมชิปเซ็ต Kirin 820 จอ 6.5 นิ้ว กล้องหลังเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล ในราคา 13,900 บาท อาจเปิดตัว HUAWEI P40 Lite 5G เร็วๆนี้ มาพร้อมชิปเซ็ต Kirin 820 จอ 6.5 นิ้ว กล้องหลังเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล ในราคา 13,900 บาท เพิ่งจะมีการเปิดตัว Smartphone รุ่น Huawei P30 Pro New Edition ที่ประเทศเยอรมนีไปเองนะครับ ล่าสุดก็มีรายงานว่าอาจมีการเปิดตัว Smartphone น้องเล็กในตระกูลซีรีส์เรือธง อย่าง Huawei P40 Lite 5G เร็วๆนี้อีกด้วยครับ เพราะได้มีภาพ render พร้อมสเปคเบื้องต้นถูกเปิดเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยข้อมูลนี้ถูกเปิดเผยมาจาก WinFuture ที่ได้เผยภาพและสเปคของ Smartphone รุ่น Huawei P40 Lite 5G ออกมาก่อนงานเปิดตัวนั่นเองครับ ที่มีหน้าจอแสดงผลแบบเจาะรู Punch Hole Display ขนาดใหญ่ถึง 6.5 นิ้ว ความละเอียด 2400 คูณ 1080 พิกเซล มีบอดี้ด้านหลังตัวเครื่องผิวสัมผัสเงางาม ผ่านกระบวนการเคลือบสีผิวที่สามารถสะท้อนแสงสวยงามเลยทีเดียวครับ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัว ที่มีเลนส์หลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล รูรับแสง f1.8 พร้อมเทคโนโลยี AI สำหรับประมวลผลถ่ายภาพ ให้มีความสวยงามแบบอัตโนมัติครับ มาพร้อมกับชิปเซ็ตประมวลผล Kirin 820 ให้แรมมาที่8 กิก ส่วนรอมให้มาที่ 128 กิก ระบบปฏิบัติการเป็น Android 10 ครอบทับด้วย EMUI 10 และมาพร้อมกับ Huawei Mobile Service ตั้งแต่แกะกล่องเลยครับ พร้อมแบตเตอรี่ขนาด 4,000 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็วแบบ 40 วัตต์อีกด้วยครับ คาดว่า Smartphone รุ่น Huawei P40 Lite 5G จะมีราคาไม่เกิน 13,900 บาทครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีรายงานว่าทางหัวเว่ยจะมีการนำ Smartphone รุ่นนี้เข้ามาทำตลาดที่ไทยด้วยหรือไม่นะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ